ครับสวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะฮะวันนี้ครับก็เป็นวันที่1เดือน6นะฮะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เข้ามาดูแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมะยูสคาร์นะครับมีรถเก๋งซีดานนะฮะตัวท็อปสุดระดับ CEO นะครับมาให้ชมด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่านะครับในส่วนของตัวรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างหายากมากนะครับแล้วก็คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ มือเดียวสภาพเดิมไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นรถมือเดียวเป็นรถบ้านเลยนะครับนะก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Toyota Camry คันนี้นะฮะจะเป็นตัวรุ่น 2.5 Hybrid Premium นะฮะเกียร์ออโต้ปี 2012 นะครับได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะคันนี้น่าสนใจมากนะฮะน่าสนใจมากคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าซื้อสดไม่มีแหวกนะฮะใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Camry 2.5 Hybrid Premium คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับเจ้าตัว Camry คันนี้นะครับเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับบวกไฮบริดนะฮะหรือว่าไฟฟ้านั่นเองนะครับ นะ <coughs> ขนาดเครื่อง 2.5 ลิตรนะครับผม นะไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนส์แบบนี้เลย นะลูกแก้ว2ดวงแบบนี้นะครับ นะฮะสปอร์ตหรูหรามากนะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามีในส่วนตัวเซ็นเซอร์มาให้นะครับ กระจังหน้านะฮะจะได้เป็นสีโครเมียมนะฮะ นะโลโก้โตโยต้านี้จะเป็นสี โครเมียมแล้วก็ด้านในพื้นนะครับ background จะเป็นสีดำกับสีฟ้านะครับที่บ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดนะฮะนี่เลยตัวรถสวยสวยมากนะฮะคันนี้ก็รถเดิมๆเลยนะครับเป็นตัว DVD ด้วยนะ มีเป็นตัว DVD กล้องถอยหลังนะครับ Navigator นะฮะครบเครื่องเลยทีเดียวใน คันนี้นะครับผมอ่ะ ตัวรถบางๆเลยนะครับคันนี้นะฮะรัดด้วยกับยางยี่ห้อเดตันนะฮะ นะไซส์ยาง 21555 R17 นะครับล้อแม็กขอบ 17 นิ้วปี2ยางปี 2020 นะฮะสัปดาห์ที่ 43 นะฮะปลายปีแล้วนะฮะได้เป็นดิสเบรกด้วยนะครับโลโก้ไฮบริดติดมาให้ครบเลยนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะไฟเดียวมาให้เรียบร้อย นะคันนี้สวยๆเลยนะฮะ ในส่วนตัวคิ้วกันสาดนะครับได้เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะนี่นะฮะของแท้จากโรงงานนะครับผม มาเปิดจะเป็นสีโครเมียมกุญแจ smart keyless นะครับกระจกก็จะเป็นลายน้ำโตโยต้าหมดเลยซาวบี้นะฮะสีดำ piano black ละเอียดตัวรถนะฮะนี่นะครับสวยๆเลยสีไม่มีผิดเพี้ยนใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะลูกค้า ดิสเบรกสี่ล้อ ในส่วนของตัวไฟท้ายคันนี้นะครับ จะได้เป็นไฟท้ายแบบไฟเบรกไฟหรี่ LED นะครับ ไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ นะเพจต่างๆอยู่ครบเลยนะครับ นี่มีกล้องถอยหลังให้ นี่นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบ นะใครสนใจนะฮะ ค่อนข้างหายากมากนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็สีนี้นะครับ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเป็นอัยการนะฮะนี่เลยเป็นข้าราชการนะฮะแน่นอนนะฮะเจ้าของเก่าดูแลรักษาได้ดู ดีมากนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ในส่วนตัวภายในนะครับคันนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะจะเป็น soft touch นะลูกค้าไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็น soft touch นะจะนิ่มๆนะฮะแล้วก็มีม่านมาให้ด้านหลังนะครับ ม่านด้านหลังนี้ตรงประตูหลังนี้จะเป็นแบบ manual นะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็จะมี welcome light มาให้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะต้องย้ำอีกครั้งรถที่ยังไม่ปรับสภาพนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะครับ ตัวตะเข็บต่างๆ ตัวรถเดิมๆนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะฮะลูกค้านี่เลย ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเลยนะฮะลูกค้า ราคาเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะฮะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะฮะเบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับนะด้านหลังนี้จะมีที่จับแล้วก็มีถุงจิงโจ้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น item หลักเลยนะครับ คือตัวเนี้ยเป็นตัวพรีเมียมนะฮะถ้าเป็นตัว Hybrid ธรรมดาเขาจะไม่มีตรงนี้นะรายละเอียดด้านหลังนี้สามารถปรับในส่วนตัวม่านด้านหลังนะครับ น้ำยาแอร์นะครับปรับความเย็นแอร์นะฮะเอนเบาะก็ได้นะฮะนี่นะครับสามารถเอน นะฮะ ว่าตรงนี้ได้นะครับ ปรับเบาะได้นะครับ เปิดวิทยุ volume ต่างๆนะครับ คือครบเครื่องเลยนะครับ สไตล์รถผู้บริหารนะฮะก็ใต้นี้ก็จะมี power outlet มาให้นะครับ ชาร์จแบตได้นะครับ นี่เลย นะแล้วก็ ด้านหลังจะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ ซึ่งสามารถ นะครับกดได้ทั้งสองตรงนี้แล้วก็ด้านหน้านะครับ ได้สองทางนะครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีแอร์ตรงเบาะนะครับ นะฮะมีแอร์ตรงกลางมาให้นะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน นะครับ ในส่วนตัวแผงประตูฝั่งคนขับนะฮะตัวนี้เขาให้มาเป็น memory เบาะเซตเบาะทำมาให้2เซต2ชุดเลยนะครับ กระจกนะฮะออโต้ไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานเลยนะ central lock พับปรับกระจกนะครับ นะแล้วก็รายละเอียดตัวน็อตต่างๆเดิมๆนะฮะนี่สติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบ เบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง 8 ทิศทางนะฮะอันนี้คือเบาะเดิมๆ ไม่ได้เก็บงานมานะลูกค้าเดิมๆ นะก็ถือว่าสวยมากนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ นะอาจจะมี ลอกนะฮะตามการใช้งานนะรถปี 12 แล้ว แต่ตัว body โครงสร้างเดิมๆนะครับหุ้มเบาะหุ้มหนังเนี่ยหนังหุ้มพวงมาลัยเนี่ยก็เดิมๆนะฮะมีลอกนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีลายไม้นะครับ push start นะครับ push start ตัวนี้จะเป็นตัว Hybrid นะฮะ push start ก็จะเป็นสีฟ้านะครับมี park sensor มาให้แล้วก็กระจกด้านข้างเนี่ยเวลาเรา กดรีโมทล็อกเนี่ยกระจกก็จะมีแบบโหมด auto มาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตะเข็บด้านข้างนะฮะลูกค้าดูนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ท พวงมาลัยตัวเรือนไมล์นะครับจะเป็นแบบสีฟ้าๆนะครับแบบนี้เลย ไมล์คันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 210,061 กิโลเป็นไมล์แท้โรงงานเลยนะฮะ นี่นะครับไมล์แท้โรงงานนะครับอันนี้ผมสตาร์ทตัวรถแล้วนะครับแล้วจอเรือนไมล์เนี่ยก็จะมีนะครับ ตัวองศาหน้ารถนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี ตัว เฉลี่ยนะฮะ cruising range นะครับน้ำมันมีเท่านี้วิ่งได้กี่กิโลจะมีบอกหมดเลยนะครับ นะฮะสามารถกดตรงนี้ได้ นี่จะมีทิก A ทิก B นะครับ นี่เลยนะครับ diff ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะฮะหน้าจอ ตัวเรือนไมล์นะฮะจะมีบอกหมด นะครับ สะดวกสบายนะครับแล้วก็ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นแบบ soft touch นะครับนะแอร์แบ็ก3ใบ นะครับ นะจอจะได้เป็นจอ touch screen นะครับขนาด ประมาณ7นิ้วนะครับมี map นะฮะมี map navigator นี่เลยที่เราเห็นนะครับสามารถเซตนะครับเซตต่างๆได้แล้วก็ใส่ DVD ได้นะครับ นะฮะรองรับในส่วนตัว FM AM USB AUX นะครับแล้วก็บลูทูธได้ นะเครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงของ JBL นะฮะนี่ แอร์นะครับแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับเป็นแอร์ที่ อิสระแยกนะครับแยกซ้ายขวานะแยกซ้ายขวาเลยนะครับ นี่นะฮะจะเป็นแอร์3โซนนะฮะโซนด้านหน้านะครับ ตัวเนี้ยคู่หน้าแล้วก็จะมีโซนด้านหลังนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมี แอร์ตรงเบาะนะครับนี่สามารถกดตรงนี้แอร์ตรงเบาะอันนี้นะครับ จะมีมาให้นะครับผมมี Eco Mode แล้วก็มี EV Mode นะที่ ใช้โหมดไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นม่านด้านหลัง นะในส่วนของตัวเกียร์จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ นะคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นแบบลายไม้สวยๆดูหรูหราเลยนะครับ นี่นะฮะสวยกระจกด้านหลังนะครับเขาติดเป็นตัวกันแสงทะแยงตามาให้นะครับเป็นออโต้นะครับผมไฟห้องโดยสาร นี่จะมี cruise control ด้วยนะเมื่อกี้ลืมแจ้ง แล้วก็ที่บังแดดก็จะมีกระจกทั้งซ้ายขวาเลย แล้วก็มีไฟมาให้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ คันนี้จะเป็นตัว Camry 2.5 Hybrid นะครับพรีเมียมปี 2012 นะฮะเกียร์ออโต้ราคาขายที่ 489,000 บาท มีคันเดียวใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับ บวกกับ ไฮบริดนะฮะนี่เลยนะครับ Hybrid Synergy Light นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องของไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้อีกที นะครับ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีอะไรนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะฮะลูกค้านะฝากระโปรงเดิม นี่เลยสติ๊กเกอร์ต่างๆมีครบ นะฮะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ รถจอดอยู่ที่นะครับ เสรีไทย 70 นะฮะเปิดบริการทุกวันนะฮะเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ นี่เลย ตัวนี้จะเป็นเลขเพจนะครับ รถจะเป็นดูเดือนปลายปี 12 นะครับ ไม่แน่ใจว่าคันนี้จด 13 หรือเปล่านะครับ นะเป็นตัว นะฮะโมเดล EVV 50 R นะครับ นะตัวเครื่องจะเป็น 2AR นะครับนี่เลขคัสซีนะครับผม สวยๆนะ ฝากด้วยลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะฮะรถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มีคันเดียวด้วยนะครับสำหรับโฉมนี้ใครสนใจติดต่อด่วนเลยนะ บอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0843848404 นะครับมะยูสคาร์หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันกับ Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 12 คันนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมายูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ